เป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง และพระเอกของเราก็กำลังรีบกลับบ้าน ซึ่งมีคนสำคัญกำลังรอเขาอยู่ แม้ในชีวิตประจำวัน ก็ยังมีสถานที่สำหรับรักและความรู้สึกรัก โดยเฉพาะในยามที่คุณรู้ว่ากำลังมีคนคิดถึงคุณอยู่ เอ่อ เกิดอะไรขึ้น ที่นี่ที่ไหน ใจเย็นๆ เจ้าก็แค่เปลี่ยนหน้าในชีวิตของเจ้าเท่านั้นเอง ชีวิตบทใหม่กำลังรอเจ้าอยู่ข้างหน้า แต่ผมต้องกลับบ้าน ผมกลับบ้านได้ไหม แน่นอน ย่อมมีหนทางเสมอ อืม จากที่ดู บ้านใหม่ของเจ้าคือสุสาน หมายความว่าผมตายแล้วงั้นเหรอ เปล่า ข้าหมายถึง ตอนนี้เจ้าเป็นผู้ดูแลสุสานแล้วต่างหากล่ะ แต่ผมต้องกลับบ้านเพื่อไปหาคนรักของผม ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องเป็นผู้ดูแลสุสานที่ดีให้ได้ เจ้าควรจะขุดเจอรี่ขึ้นมา เขาจะช่วยเจ้าจัดการทุกอย่าง ใครนะ เป็นอะไรที่แปลกชะมัด นี่มันฝันร้ายงั้นเหรอ โอเค ฉันจะต้องไปหาเจอรี่ โอ้เวนเอ้ย ฉันเป็นกะโหลกเหรอ คุณคือเจอรี่ใช่ไหม หืม ทำไมนายถึงคิดว่าฉันคือเจอรี่ล่ะ ผู้ชายตาแดงบอกผมว่าผมต้องขุดเจอรี่ขึ้นมา ตาแดง อ่า ฉันจำได้ ใช่แล้ว ฉันนี่แหละเจอรี่ แล้วนายหาฉันเจอได้ยังไงเนี่ย ผู้ชายคนนั้นบอกผมว่าคุณช่วยผมได้ ดีดี แต่ก่อนอื่นให้ฉันถามนายหน่อย นายเป็นใคร แล้วเราอยู่ที่ไหน เอิม นี่เรากำลังฝันอยู่เหรอ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความจริงเหรอ อืม หรือว่านายจะเป็นผู้ดูแลสุสานคนใหม่ ดูเหมือนจะมีอะไรอีกนะ ขอคิดดูก่อน เสียงนั่น ฉันจำได้ ไปดูกันเร็ว ทุกอย่างมันแปลกมาก นี่มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย
รู้อะไรไหม ฉันคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าฉันรอนายอยู่ที่นี่ ฉันอาจจะทำให้เขากลัวก็ได้ ฉันจำได้ดี ระฆัง แล้วก็เจ้าลา เอ๊ะมีบางอย่างไม่ปกติกับเจ้าสัตว์ตัวนั้น อืม เขาอาจจะอันตรายก็ได้
ศพสดใหม่จากเมืองมาส่ง อะลลาพูดได้ เออ เออ นาย นายเข้าใจฉันด้วยเหรอ เออ งั้นก็มาคุยกันเถอะ แล้วนายเป็นใคร ฮะ ฉันเป็นแรงงานราคาถูกนะ รถเข็นคันนี้ก็ไม่ใช่ของฉันหรอก ฉันเลยต้องทำงานให้ไอ้นายทุนที่เป็นเจ้าของรถเข็นมันนะฉันได้ค่าจ้างเป็นแครอทวันละห้าอันเอง ช่างเป็นอะไรที่น่าขายหน้าสนิกอะไร นายรู้ว่าฉันมาจากไหน ใช่ไหมสหาย ไอ้สารเลวนั่นแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันพูด ยังไงซะ ฉันก็ต้องกลับไปที่เมือง นายช่วยจัดการเจ้าสิ่งนี้ เสร็จแล้วฉันจะเอาอันใหม่มาให้ ดินแดนนี้มันช่างแปลกประหลาด
เฮ้ นายมองอะไรอยู่น่ะ รีบๆเอาศพนั่นไป ตอนที่มันยังสดจะดีกว่านะ
เพื่ออะไร
ฉันแค่รู้สึกว่าเราควรเอามันไปที่ห้องเก็บศพ แต่ฉันจำไม่ได้ว่าทำไม แต่ฉันค่อนข้างแน่ใจว่ามันต้องสนุกแน่ และอาจจะได้กำไรด้วย
เออเอออยากจะอ้วก
ปะทำกันเถอะ ให้ตายเถอะ ฉันเลยชอบที่นี่ชะมัด ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านน่ะ เอาศพนั่นไปผ่าบนโต๊ะ แล้ว อืม อะไรต่อวะ โอ้ ใช่ แล่เนื้อจากศพ นั่นน่าจะดีสำหรับมือใหม่นะ
อะไรนะ ไม่มีทาง นี่มันไม่ถูก
อ่า ใช่ใช่ มันไม่ถูกต้อง ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย อาจจะเป็นเพราะ ฉันเหลือแต่กะโหลก ความจำก็เลยไม่ค่อยดีนะ อาจจะเป็นงั้นก็ได้ ถ้านายไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนอะนะ ฉันพูดถูกใช่ไหม ก็ฉันเหลือแต่กะโหลกนี่ <laughs> มันไม่มีอะไรถูกต้องที่นี่หรอก เลิกพูดจาไร้สาระ แล้วทำตามที่ฉันบอก
สัญญาได้ไหม ว่านายจะบอกวิธีกลับบ้านให้ฉัน
นายก็แค่ต้องแลกเนื้อให้เป็นเบียร์ที่โรงเตี๊ยมในหมู่บ้านน่ะกะโหลกไม่เคยพูดโกหกหรอก หลังจากนั้นก็เอาเบียร์มาให้ฉัน
เออน่าขยะแขยง
เดี๋ยวนายก็ชินไปเอง
แล้วจะให้ฉันทำยังไงกับศพนี่ต่อ
ฉันไม่รู้ เอาเป็นว่า ไปฝังศพกันเถอะ เอาศพนั่นไป ฉันจะรอนายอยู่ที่สุสาน